สวัสดีค่ะ กานต์นะคะ ชนนิกานต์ สุพิทยาพร นางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และ Miss Global Thailand สองพันยี่สิบสาม นะคะ วันนี้ก็มาถึงแล้วค่ะ ซึ่งก็คือวันที่กานต์จะมาแสดงรอบ Preliminary Round นะคะ ของการประกวด Miss Global ที่ประเทศเวียดนามเมืองฟูคอกค่ะ ซึ่งจะจัดขึ้นแล้วก็มีการถ่ายทอดสดด้วยเนี่ย ตอน สองทุ่มเป็นต้นไปนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสะดวกเนี่ยก็สามารถมาเชียร์กันได้ผ่านทางหน้าจอออนไลน์แบบนี้เลยนะคะ ของทางเพจนางสาวไทยหรือว่าเพจ Miss Global Official นะคะ แล้วที่สำคัญถ้าเรามาคุยถึงความรู้สึกกันก่อนที่จะถึง prelim เนี่ย ตื่นเต้นมากค่ะทุกคน แต่ว่าพอการได้ซ้อมหลาย ๆ รอบกับทางกอง Miss Global นะคะ ก็ทำให้กานต์รู้สึกว่ามันเปลี่ยนจากความตื่นเต้นมาเป็นความภาคภูมิใจที่ได้เป็นตัวแทนของไทยอะค่ะ มันเป็นครั้งแรกของการที่ได้สวมใส่สายสะพายไทยแลนด์อะมันก็เลยเหมือนเป็นความตื้นตันมากกว่า แล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะโชว์ศักยภาพที่มีให้ทุกคนได้เห็น ไม่ใช่แค่คนไทย แต่ว่าเป็นคนทั่วโลกเลยอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ทำให้กานต์รู้สึกว่าตื่นเต้นก็ตื่นเต้นนะ แต่ฉันจะเปลี่ยนความตื่นเต้นเนี่ยให้เป็นความภาคภูมิใจให้ได้ค่ะ แล้วที่สำคัญก็คือพร้อมเกินร้อยแน่นอนค่ะ แล้วหลาย ๆ ชุดเนี่ยก็จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้เลย มีทั้งการแสดงทั้ง introduction ทั้งรอบชุดว่ายน้ำแล้วก็ราตรีนะคะ ก็อย่าลืมมาติดตามเชียร์กานต์ด้วยนะคะ ทั้งทางออนไลน์ถ้าเกิดว่าใครมาเวียดนามไม่ได้นะคะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กานต์ตัวแทนสาวไทยในปีนี้ในการประกวด Miss Global สองพันยี่สิบสาม กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ